วันนี้เอารถไฮบริด พรีเมียมระดับพรีเมียมนะครับบอกเลยว่าแบบถั่วป้ายแดงเยอะมากพี่ บอกแล้วว่าแบบ คือถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่าไง ถ้าสมมติว่าหารถแบบตอนป้ายแดงอะอย่าง Accord อะล้านแปดพี่ตอนนี้เหลือเก้าแสนกว่านะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับคันนี้ก็เหมือนกันเป็นตัวพรีเมียมสรุปแล้วเป็นไฮบริดนะครับทั้งคู่นี้เป็นไฮบริดนะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากนะครับแล้วสภาพสวยๆด้วยนะครับและคันนี้ ความจริง warranty เขาหมดแล้วนะครับแต่ลูกค้าเขาต่อ Ultimate Care ต่อจาก warranty เดิมอีกสองปีนะครับเป็นห้าปีนะครับนะนี่ ยังมี warranty ศูนย์อยู่นะครับมีอะไรเคลมศูนย์ได้เลยนะครับสำหรับ Accord Hybrid Tech นะฮะ เดี๋ยวผมมาดู Accord ก่อนก่อนที่ไปดู Camry นะครับตัวนี้เป็น Hybrid Tech นะครับ พี่ป้ายแดงล้านแปดล้านเก้าตอนนี้เหลือ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทพี่ออกรถกับผมยี่สิบบาท ป้ายแดงดาวเท่าไหร่ผมไม่รู้ ออกรถผมยี่สิบบาทผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยพี่ได้ Accord Hybrid Tech ปีสองพันยี่สิบเอ็ดคุยกันที่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ผมไม่ถึงแสนนะครับไม่ผมไม่ถึงแสนนะครับไม่หลักหมื่นนะครับรถสีขาวด้วยสวยมากๆพี่ออปชั่นเขาสุดมากนะครับ ตัวนี้ได้ยางมิชลินนะครับยางมิชลิน นี่ ยางมิชลินปีสองพันยี่สิบสี่ด้วยนะครับยางใหม่อยู่เลยนะครับยางใหม่อยู่เลยนะครับ ไพ ตัวนี้เป็นตัว Pilot Sport นะครับพี่ยางก็ ลองเช็คราคาดูนะครับลองเช็คราคาดูนะครับ Pilot Sport ด้วยมิชลินนะครับสีขาวมุก ยางใหม่เลยนะครับพี่ออกรถผมยี่สิบบาทพี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย พี่ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย นะครับกล้องรอบคันนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ เอ คา สำนักงานใหญ่นะครับแค่สาขานี้สาขาเดียวมีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยคัน พี่ดูภายใน พี่ดูภายใน อ่า สวยมากๆนะครับใหม่มากพี่ Hybrid Tech ป้ายแดงล้านแปดล้านเก้านะครับตอนนี้เหลือแค่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทออกรถกับเอคาออกรถแค่ยี่สิบบาทได้ดอกเบี้ยถูกๆด้วยผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย พี่ พี่ดูดิ ถูกกว่าจะไปเกือบล้านน่ะถูกกว่าราคาป้ายแดงเกือบล้านน่ะ ได้ Hybrid Tech อะรถพรีเมียมอะแล้วตัวนี้ขยายเป็นขยาย warranty Ultimate Care แล้วอะ ขยายตัว Ultimate Care แล้วอะ อ่า นี่ผมให้ดู หมดปีหน้านะนี่ผมเช็คเลยเวลารถอะไรผมเช็คศูนย์นะครับทุกคัน Ultimate Care นะครับ เพิ่มอีกสองปีหมดปีเดือนห้า สองหกอันนี้สองห้าเนาะ อ่าหมดอีกเหลืออีกปีกว่าเหลืออีกปีกว่าพี่ warranty ศูนย์เลยนะมีอะไรเคลมศูนย์เลยนะครับตัว Ultimate Care นะครับนี่ เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย รางน้ำเดิมเม็ดอาร์คเดิม ใครมองหารถพรีเมียมนะครับแล้วเป็นรถแบบ เป็นรถพรีเมียมญี่ปุ่นอะ ดูแลง่ายไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับดูแลง่าย warranty แบตเตอรี่รับประกันสิบปีของศูนย์อยู่แล้วนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับนะอ่า รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปียังใหม่อยู่เลยครับ แบตเตอรี่รับการรับประกันแบตอาจจะเหลือประมาณหกปีเลยนะเหลืออีกหกปีเลยนะพอรถเพิ่งออกมาได้แค่ สามปีสี่ปีเองนะครับเหลือแบตเตอรี่รับประกันของแบตอีกหกปีเลยนะอ่า สวยมากนะครับสวยมาก ตัว Hybrid Tech นะครับตัวซันรูฟผมบอกเลยว่ายอดจัดผมนะได้หนึ่งล้านสองแสนราคากลางหนึ่งล้านสองแสนพี่เช็คได้เลยนะครับผมขายแค่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วรถผมสวยทุกคันมีเล่มให้ดูทุกคันรถมือเดียวด้วย อย่าลืมยางนะครับ มิชลินนะครับ Pilot Sport นะครับพี่เช็คราคายางได้เลยนะครับปีสองพันยี่สิบสี่ คือคันนี้ซื้อไปคือจบอ่ะ คือจบเลย นะครับคือจบเลย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครอยากดูรถอะไรบอกผมได้นะครับนะครับเดี๋ยวผมพาไปชม นี่ มามาดูภายในกันหน่อย Hybrid Tech นะครับ เวลาซื้อรถนะฮะ ผมว่าผมตั้งคันนี้ราคาถูกผมตั้งทุนเดิมอยู่เลยนะครับและราคารถมือสองตอนเนี้ยราคาขึ้นนะพี่เช็คราคาได้เลยคุยกันที่รถสวยนะครับไม่แท้นะฮะชนกันได้เลยนะครับแล้วผมได้ดอกเบี้ยถูกด้วยพี่เอารถผมยี่สิบบาทพี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะรวมดอกเบี้ยกับแวตแล้วอ่ะถ้าพี่มีเครดิตเกินหนึ่งปีผมปิดดอกเบี้ยสามบาทกว่าผ่อนถูกกว่านี้ หรือพี่เอาแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็ได้ถ้าพี่ดาวตามเกณฑ์แต่ใครใช้แคมเปญ ศูนย์จุดเก้า หรือ หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะแต่ได้จริงตลอดอายุสัญญา ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่อปีตลอดอายุสัญญาพี่ของผมได้จริงไม่มีชูโรงแล้วไม่ได้นะครับแล้วผมปิดมาแล้วหลายคันนะฮะ นี่ สลูปนะฮะ ภายในสวยมากนะครับแล้ว ผมบอกเลยว่ากว้างมากกว้างมากพี่ กว้างมาก พี่ๆที่ท่านท่านใดนะครับที่มองหารถสวยๆนะครับเราเปิดทุกวันนะสะดวกมายินดีต้อนรับเลยไม่สะดวกมาไม่เป็นไรนะครับผมมีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพนะครับรีวิวรถให้แบบละเอียด หรือจะให้ผมรีวิวก็ได้ แล้วก็มีทีมงานนะครับคอยแนะนำสินเชื่อที่คือเราได้เป็น top ทุกหัวไฟแนนซ์ top ทุกหัวของธนาคารไม่ว่าพี่เข้ากับโปรไฟล์ของแบงค์ไหนพี่มั่นใจได้เลยว่าพี่ได้สิ่งที่ดีที่สุดของแบงค์นั้น แต่ละแบงค์เขาก็มีเกรดนะครับของของโชว์รูมของ dealer ของเต็นท์รถนะครับ ของเราเป็น top ทุกหัวนะฮะ นี่ สวยมากพี่ สวยมากเดี๋ยวผมจะนั่งด้านหลังด้านหลังให้ดู ความกว้างของเขามันเป็นรถพรีเมียมนะครับ รถผู้บริหารน่ะ นี่ กว้างมากนะครับ ขนาดนี้แบบโหถอยมาเยอะมากนะ เข่าผมยังไม่ติดเลย ขอโทษนะครับ ผมนั่งไขว่ห้างยังได้อะ อันนี้แค่แค่นั่งให้เห็นภาพนะครับ ว่ามันกว้างนะครับ นะ มันกว้างมากแล้วก็มีม่านด้วยม่านหน้าม่านข้างม่านหลังนะครับ มีม่านข้างม่านหลัง ระบบความปลอดภัยรอบคันเบาะหนังยังสวยอยู่เลยนะครับเบาะเบาะหลังยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่สวยมากนะครับ ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ประกันภัยชั้นหนึ่งผมแถมให้ นี่ห้องเครื่องนะครับ สวยมาก พี่ซื้อรถต้องแบบนี้
พี่
น็อตไม่มีขยับนะครับ ซอกเดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ป้ายแดงล้านแปดล้านเก้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Accord Hybrid Tech ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ ยางใหม่ของ Michelin Pilot Sport ด้วยนะครับ ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นี่ดูอ่าฉนวนความร้อนนะครับของเดิม แล้วก็รถ Honda นะครับ มันจะต้องมีบาร์โค้ดนะ มันจะต้องมีบาร์โค้ดจำไว้เลย บาร์โค้ดนี่คืออ่าเลขตัวถังนะครับของรถคันนั้น ถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงมานะพี่ คือ เราจะรู้เลยว่าฝากระโปรงเดิมหรือไม่เดิมโฟกัสที่ติ๊กเกอร์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เส้นเดิมหมด รถเอคาเช็คศูนย์ได้ทุกคัน มีเล่มให้ดูทุกคันนะครับ มีเล่มให้ดูทุกคัน เวลาซื้ออะไรต้องดูนะครับ ต้องดูนะฮะ แล้วรถที่นี่นะครับ รถทุกคันปลอดภาระนะฮะ ปลอดภาระนะครับ สามารถดูเล่มได้ทุกคัน เครื่องสวยเลยนะครับ เครื่องสวยเลย Hybrid Tech นะ แนะนำเลยครับ ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ลองเช็คราคาในท้องตลาดดู คุยกันที่รถสวยไมล์น้อยนะครับ แล้วคุยกันที่การบริการนะครับ แล้วคันนี้ได้ยางมิชลินด้วย แล้วดูที่ดอกเบี้ยด้วยนะครับ ดอกเบี้ยผมถูกทุก ของ เอคาเราได้ถูกมากๆ เราเป็นท็อปทุกหัวไฟแนนซ์นะครับ บางคนไปลูกค้าหลายท่านโฟกัสที่ราคา ลืมดูเรื่องดอกเบี้ยไป กลายเป็นว่าผ่อนแพงกว่าปกติ อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้สำคัญนะ ฝากไว้ด้วยผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย